สวัสดีครับผมไปต่อChannel ครับมื้อนี้ เราบ่มีหยังหลายครับพอดียายมันเฮ็ดต้มข้าวเปียกไหม ข้าวเปียก อ่าเขาเอิ้นอิหยังก๋วยจั๊บนะนั่นล่ะครับไปได้เส้นอยู่ตลาดมามื้อเช้านะครับเส้นเส้นสดเส้นน้อยๆ เดี๋ยวพอได้ต้มให้เด็กน้อยกินนำอะเนาะครับเนาะ ก็เพิ่นมื้อเช้านี่ซื้อมาก็สิมีลูกชิ้นครับลูกชิ้นหมูแล้วก็หมูยอ แล้วก็ไปได้เล้งมาครับนี่ครับไปได้กระดูก อ่าเฮ็ดต้มเป็นน้ำซุป มื้ออื่นจั่ง จั่งติดตามเบิ่งเด้อมื้ออื่นสิถ่ายเล้ง ครับก็ส่งใส่บักพริกนี่ครับ แดงๆเลยพี่น้องเนี่ย นี่ครับ โอ้ ส่ำหน้าเลย ว่ามันหน้าใหญ่แล้วอันนี้ก็ใหญ่คือกัน นี่ครับลวกลวกเอา แต่ว่าทางทางอุบลเขาเจ้าขึ้นชื่อเดะครับ ขึ้นชื่อเดะว่าอั่นโอ้ก๋วยจั๊บเขาเจ้าแซ่บเดะทางพู้น โอ้ยน้ำลายแตก ผักอันนี้ล่ะครับผักกรอบอ๊ะเยาะนี่ล่ะครับ ใส่กินเส้นเนาะพี่น้องเนาะ ใส่บักพริกโอ้ยแดงใจ แดงจักหน่อยเห็นบ่พี่น้อง มามามาครับมา คำแรกแหกหมานนะครับเด้อมาเด้อครับ ใส่ปากหน่อย หมุนติ้วติ้ว แดงเคืองๆเลย อืม โอ้มื้อนี้ฝนก็บ่ตกดอกครับมื้อนี้แดดดีคักเลย โอ้มันเหนียว เหนียวดีคักว่าเส้นน่ะ อ๋อ ผักกรอบพี่น้อง ลูกสาวกับบ้าน ช่องหนูไม่มี ผู้ติดตามเลยว่าสันเดียวลูกสาว เป็นโนซันแนล คลิปมันกับบ่เฮ็ดคลิปเที่ยวหรอก อืม หมดแล้วพี่น้อง อืมเปื่อยอยู่บ่บ่ปานใด บ่ปานใดบ่ปานใด ว่าจะลงไปถ่ายสวนโอ้แดดโพด โอ้ยร้อนแล้วล่ะ <coughs> โอ้เหมือนแล้วพี่น้อง <coughs> นั่น อ๋อครับก็คือเก่าเหมือนเดิมครับมากับกดไลค์ครับถึกใจกด Subscribe กดติดตาม อ่ากดกระดิ่งครับจะได้บ่พลาดเนาะคลิปต่อไป สิกินหยังเนาะ อ๋อครับกับเป็นกำลังแรงใจให้คือเก่าเหมือนเดิมนะครับเนาะ ผู้ใดที่หัวใจซองก็อย่าอย่าหยุดอย่ายอมอย่าแพ้ เฮ็ดต่อไปเรื่อยๆ <coughs> เอาครับผมสวัสดีครับ